สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ช่องของเมย์เน้นการอ่าน energy ของไพ่เป็นหลักนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ช่องของเมย์จะแบ่งเป็น สาม สถานะ คนโสด คนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะอ่ะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เมย์ขออนุญาตดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนอพฤษภาคมกันเลยเนาะ คนโสดมันจะใช้หนึ่งสำรับนะคะ ส่วนคนมีคนคนมีคนคุยกับคนที่มีคู่มันจะใช้สองสำรับในการอ่าน energy ทั้งของเขาและของคุณเนาะ ขออนุญาตดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพิจิก ในเดือนพฤษภาคมค่ะ จะเป็น overall energy ก่อนนะคะของทั้งสามสถานะเลย Starfish Spirit open to infinity's possibility นะคะ possibility Playfulness นะคะ to recapture romance allow your inner useful useful spirit of fun to shine Truth be told นะคะอ่ะโอเค เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดอาจจะเป็นเดือนที่คุณอ่าสมควรที่จะต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองเรื่อยๆนะคะ มีโอกาสหลายๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นความรักในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอในเดือนนี้เนาะไพ่ playfulness นะคะ playfulness นะคะ to recapture romance allow your inner useful spirit of fun to shine นะคะอาจจะเป็นเดือนที่หาอะไรสนุกสนุกทำนะคะ หากิจกรรมอะไรทำร่วมกันนะคะ เหมือนตอนจีบกันใหม่ๆนะคะ ให้บรรยากาศมันสดใสขึ้น บรรยากาศมันดีขึ้น Truth be told นะคะ ในเดือนนี้ ถ้าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองนะคะ มีอะไรที่ปิดบังกัน มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีคนคุยนะ มีโอกาสที่ความจริงบางสิ่งบางอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะ อาจจะมีใครมาบอกคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะบอกคุณเอง หรือคุณอาจจะบอกเขาเองก็ได้นะคะอ่ะอันนี้เป็น energy คร่าวๆนะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนาะโอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่เป็นคนโสด โต๊ะมัน <laughs> มันกรีดยากนะคะ มันไม่ได้มีผ้ารองเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant Three of Wands um, Ten of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman นะคะ Eight of Swords แล้วก็ Judgment นะคะ ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้แม้ว่าเป็นเดือนที่คุณรอปลดให้ตัวเองนะคะ ปลดปล่อยจาก energy จากพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนื่อยนะคะ ที่มัน กดดันนะคะ ที่มันอึดอัดนะคะ บางคนคุณอาจจะรออะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนถ้าคุณเป็นคนโสด คุณอาจจะ รอใครอยู่นะคะ ในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนเป็น energy ที่หนักๆ เหมือนเป็น energy ที่คุณไม่สามารถจะ move on ได้นะคะ หรือบางคนไม่ยังไม่กล้าที่จะ move on จากอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องให้อิสระตัวเองนะคะ The Hierophant กับไพ่ Judgment ขึ้นมา อะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปผ่านไปเรียนรู้จากมันนะคะ เติบโตจากมันไพ่ Judgment บอกว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองจากกรรมในอดีตได้แล้ว จากสิ่งที่มันยึดคุณในอดีตได้แล้วนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ ก็อย่าเก็บไว้ในใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะคะ ในเดือนนี้คุณต้องมองไปข้างหน้า ต้องมองหาโอกาส ไม่ว่าสถานการณ์คุณปัจจุบันจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ บางคนเมียรู้สึกว่าคุณยอมอยู่ตรงนี้เพื่อใครสักคนหนึ่ง คุณยอมอยู่ตรงนี้เพื่อภาระอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณจำเป็นจะต้องรับผิดชอบ ที่คุณจำเป็นที่จะต้อง อ่า จะบอกว่าจำเป็นก็ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณรู้สึกว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นความรับผิดชอบของคุณ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นที่คุณยังจะอยู่ในช่วงสถานการณ์นี้นะคะ หรืออดทนหรือทุกข์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสด เหมือนไพ่อยากจะบอกคุณว่าปลดปล่อยตัวเองได้แล้วค่ะ อะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันทรมาน ปล่อยมันซะผ่านไปแล้วผ่านไปเรียนรู้จากมันนะคะ ปล่อยให้ตัวเองได้มีความสุขบ้าง ปล่อยให้ตัวเองได้ enjoy กับความรัก ปล่อยให้ตัวเองได้ enjoy กับชีวิตบ้างนะคะ อะไรที่ไม่ควรแบกไว้นะคะ ก็อย่าแบกไว้ดีกว่านะ จักรวาลนะคะ อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดในเดือนนี้คะ จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกคนที่เป็นคนโสดในเดือนนี้คะ compassion นะคะ การมีเมตตานะ compassion หมายถึงอาจจะหมายถึงการมีเมตตากับตัวเองด้วยนะคะ บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจ เป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นนะคะ จนบางครั้งทำให้ตัวเองทุกข์เอง ดังนั้นการมีเมตตาคนอื่นมีได้นะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ มีเมตตากับคนอื่นมีได้ แต่อย่าลืมว่าเราเองก็ต้องมีเมตตากับตัวเองด้วยนะคะ เมตตาให้ถูกคน เนาะ คุณจะได้ไม่ต้องทุกข์นะคะ As you pray each day for greater compa- for greater compassion, a new self is born, drawing new people and experiences. Dear Lord, help me feel over deepening self acceptance. May I see myself as you see me นะคะ เหมือนเป็นเดือนนี้คุณจะต้อง หัดคิดถึงความสุขของตัวเองบ้างนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียสละ ให้ใครขนาดนั้น ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ ถ้าสถานการณ์นั้นมันคุ้มค่าแก่การเสียสละ แม้ว่ามันก็คุ้มค่ากับการเสียสละ แต่ถ้ามันไม่นะคะ บางทีตอนนี้การกลับมาเมตตาตัวเองนะคะ การกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะควรทำมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ ก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเมย์ด้วย ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นความรักนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่มีคนคุยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ energy ของชาวราศีพิจิกก่อนในเดือนนี้ Eight of Pentacles นะคะ energy ของเขาเป็น Page of Page of Pentacles นะคะ energy ของคุณกับเขานั่นตอนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะตกลงปรงใจในการคุยกัน แต่อาจจะยังอยู่ในสถานะของคนว่าเพื่อนนะคะ เหมือนคุณอยากจะโฟกัสที่ตัวเองก่อน อยากจะโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ ไพ่ Hermit คุณอยากอยู่คนเดียวก่อนค่ะ คุณยังไม่อยากที่จะให้ energy หรือพลังงานกับใครในช่วงนี้ ไพ่ energy ของเขาเป็น Seven of Swords แม้ว่าเขาน่าจะไม่ได้มีคุณคนเดียวนะสำหรับคนที่คุณคุยอยู่เนาะเขาอาจจะมีตัวเลือกอื่น หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้บอกคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขายังมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณอยู่นะคะ บางคนให้ระวังไว้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณก็ได้ แต่เดือนนี้นะคะไม่ต้องกลัว Truth be told ขึ้นมาบอกว่า มันรู้สึกว่าเดือนนี้ถ้ามีถ้าใครมีอะไรที่ไม่จริงใจกับคุณนะคะ ที่ลับหลังคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รู้ความจริงนั้นแน่นอนนะคะ อ่ะต่อไป energy ของคุณเป็นไพ่ Eight of Cups energy ของเขาเป็นไพ่ Four of Swords จริงๆ คุณอยากมีความรักครั้งใหม่นะสำหรับชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่คุณคุยมันรู้สึกว่าคุณอยากมีความรักครั้งใหม่ถามว่าคุณชอบเขาไหม มีโอกาสที่คุณจะชอบเขาระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณยังไม่อยากจะปล่อยใจปล่อยกายให้กับตัว ให้กับตัวเขา จริงๆไพ่หนึ่งถ้วยไม่ได้จำเป็นว่าไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นรักเขา แต่ว่าไพ่ energy หนึ่งถ้วยที่มีได้จากไพ่ของ energy ของคุณนะ เป็นเดือนที่คุณรักตัวเองมากๆนะคะ เป็นเดือนที่คุณเอาเอาใจใส่ดูแลตัวคุณเองมากๆนะคะ ส่วน energy ของเขาเป็นไพ่ Four of Swords คนคนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้มีโอกาสที่จะนิ่งไปเงียบไปนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจกับคุณ มีโอกาสที่เขาจะเงียบไปเลยนะคะ เพราะว่า มันเหมือน คุณอาจจะอยู่ในจุดที่คุณรักตัวเองมากๆนะคะ อยู่ในจุดที่คุณ control ตัวเองได้ แต่เขาอยู่ในจุดที่เขาต่ำกว่าคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ ก็เลยหวังที่จะมาพึ่งคุณนะคะ บางคนคุณอาจจะเจอกับคนที่มีตัวเลือกเยอะนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะ แต่เป็นคนที่ฉลาดอะแต่ว่าแอบแกมโกงนิดนึง เพราะเป็นไพ่เจ็ด เจ็ดดาบ เหมือนการเข้าหาคุณครั้งนี้นะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจำเป็น หรือว่าอยาก ถ้าไม่จำเป็นก็อาจจะหมายถึงได้รับผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะ energy ของคุณเป็นไพ่ The Emperor นะคะ คุณก็ no สน no care มาก เพราะว่า <laughs> คุณนะคะรู้สึก happy กับการอยู่คนเดียว กับการดูแลตัวเองนะคะ กับการสร้างอาณาจักรของตัวเองอยู่นะตอนนี้ ส่วนตัวเขาเองเขาก็มีตัวเลือกเยอะค่ะ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเลือกของเขาเนี่ยยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีพอ หรือดีได้เท่ากับคุณนะคะ ถ้าไปดูจากไพ่ตอนนี้นะ อ่ะ energy ของคุณเป็นไพ่ Nine of Wands เอ้ย Nine of Pentacles นะคะ energy ของเขาเป็นไพ่ Four of Wands คนคนนี้ต้องการที่จะมีความรักหรือความสัมพันธ์ที่จริงจังค่ะ อยากแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง อยากมีแฟนสักคนหนึ่งในชีวิต แต่ว่าคุณเองยังไม่พร้อมนะคะ เห็นได้ชัดเจนว่าตัวชาวราศีพิจิกเองคุณยังไม่พร้อม แต่ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะเปิดใจให้ใครไหมในอนาคต แม้ว่ามีนะคะ แต่แม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่คนคนนี้ เมย์รู้สึกว่าการที่คุณมีกำแพงกับเขา การที่คุณให้เวลาในการสนใจตัวเองมากกว่า อาจจะเป็นเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลบางคนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่อยากจะคบใครเพียงเพื่อให้หวังตัวเองได้สบายนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ต้องทำงานมากแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ เมย์ไม่ได้ว่าใครนะคะ แต่มันคือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่จริงๆเนาะอ่ะโอเค energy ของคุณเป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพิจิกการเงินคุณจะดีมากนะคะ ดีมากๆ แต่อาจจะแบบไม่ได้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บนะคะ อาจจะเข้ามาเรื่อยๆ แต่เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกว่าอะไรที่คุณเริ่มทำในอดีตเนี่ย มันส่งผลกับคุณนะ เดือนนี้คือมันค่อยๆเข้ามาผลลัพธ์นะคะ อ่า ค่อยๆมีเข้ามาผล อ่า จะพูดยังไงดี ผลตอบแทนนะคะ ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเก็บเงินได้มากขึ้น หรือมีโอกาสที่จะมั่น มั่งคั่งนะคะ หรือร่ำรวยได้มากขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ อันนี้เมย์ย้ำให้เฉยๆนะคะ เพราะมันมี อ่า มันมี energy ที่มันเกี่ยวกับไพ่เหรียญขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิก ถึงแม้คุณจะมีคนคุยก็ตาม แต่ไม่รู้สึกว่าคุณโฟกัสกับการเงินของตัวคุณเองมากกว่านะคะ energy ของเขาเป็นไพ่ Two of Wands นะคะ เมย์รู้สึกว่าเขาเองมีแผนนะ มีแผน A แผน B ถ้าคุณไม่ชอบเขา ถ้าไปต่อไม่ได้เขาจะทำยังไงต่อในชีวิตเขา บางคนก็น่าจะมีตัวเลือกอื่นอยู่ บางคนนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้มีคุณคนเดียว เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีคุณคนเดียว แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะคะ เขาทำดูเหมือนว่าเขาจับคุณอยู่ เขาคุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ เขามองแค่คุณคนเดียวแต่ข้างหลังของเขาเนี่ยยังมีไพ่ยังมีไม้เท้าอีกหนึ่งไม้เท้าที่เป็นแผนสองรับรองไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเดือนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจกับคุณ เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ต้องห่วงค่ะ จักรวาลจะช่วยให้คุณได้รู้ความจริงนะคะ ให้คุณได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ ให้คุณได้ ได้ได้เป็นอิสระจากสิ่งที่ไม่คู่ควรในชีวิตนะคะ อ่ะ โอเค จักรวาลอยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคนคุยคะ อุ๊ปส์ มันกลับออกมาเลยนะคะ เป็น gratitude นะคะ Find just one thing that you feel grateful for นะคะ right now and let that gratitude pour through your body. It's healing balm like the warmth of the sun นะคะ หาสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขอบคุณในแต่ละวันนะคะทำตอนนี้เริ่มตอนนี้นะคะ จักรวาล หลังจากที่คุณเมย์รู้สึกว่าหลังจากที่คุณฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย จักรวาลเนี่ยจะได้ เหมือนเขาอยากจะเทอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเป็นความมั่นคงเป็นความมั่งคั่งความรักดีๆอะไรก็แล้วแต่ แต่เหมือนจักรจักรวาลเนี่ยจะบอกว่าอยากจะให้คุณนะคะ รู้จักขอบคุณในทุกๆวันในบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น นะคะ ให้เริ่มตอนนี้เลยนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็ให้มันเป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นเรื่องดีๆเรื่องเล็กๆเรื่องนึง แต่เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณที่วันนี้เรายังได้เจอเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องดีๆ ไม่มีหรอกค่ะ ใครจะเจอเรื่องเรื่องร้ายทั้งวันนะคะ ไม่มี ในหนึ่งวันจะต้องมีเรื่องที่ดีนะคะ มันเหมือนเป็นการฝึกให้เราไปโฟกัสกับสิ่งแต่สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วย เพราะว่าการให้พลังงานเรากับอะไรนะคะ สมมติเราให้พลังงานบวก ชีวิตเราก็จะบวก แต่ถ้าเราให้พลังงานกับสิ่งลบๆ ความคิดลบๆนะคะ ยิ่งให้มากขึ้นเท่าไหร่ เหมือนเราก็จะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามา อันนี้เป็น เป็น energy เป็นพลังงานนะคะ เพราะว่ารอบตัวเราแล้วนะคะ จริงๆมันคือพลังงาน เราอยู่กับพลังงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ต่อไปเหมือนมันเป็นวนนะคะ สสารไม่ได้หายไปไหน ดังนั้นเมย์รู้สึกว่าชีวิตเราอยู่กับพลังงาน อันนี้เมย์ใช้กฎนี้มาตลอดนะคะ แล้ว มันทำมันเปลี่ยนชีวิตเมย์นะ เมย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องแบบว่า เอ้ยนั่งคิดเฉยๆว่าต้องการอะไร แล้วแบบมันจะได้มา มันต้องทำค่ะ แต่แค่เราต้องโฟกัสตัวเองกับสิ่งที่เราอยากจะได้แค่นั้นเองว่าเราอยากได้อะไร เป้าหมายคืออะไร แล้วก็เซตไว้ แล้วก็ลงเริ่มเริ่มเริ่มลงมือทำ นั่งคิดเฉยๆ ไม่ได้มี ไม่ เราไม่ได้ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดขึ้น ถึงแม้พี่จักรวาลเขาอยากจะช่วยคุณแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไร คุณก็จะไม่ได้อะไรนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะ พูดยาวเดี๋ยวยาว ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับชาวราศีพิจิก คนที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เจอแต่คนดี เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ทุกคนคู่ควรกับสิ่งดีๆเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเมย์ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสำหรับชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่แล้วนะคะ โอเค Energy ของชาวราศีพิจิกค่ะ Three of Wands นะคะ Energy ของเขาเป็นไพ่ The Star เป็นเดือนที่คุณทั้งคู่จะเริ่มมีความหวังมากขึ้นนะคะ อะไรหรือโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอนะคะ มีโอกาสที่คุณจะ ได้เห็นวี่แววในเดือนนี้นะคะไพ่ The Star ขึ้นมาเหมือนตัวคู่ของคุณเองเขาก็มีความหวัง เหมือนคุณทั้งคู่กำลังรอความหวังรอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อยู่นะคะ Energy ของคุณอีกหนึ่งใบเป็นไพ่ Ten of Wands ของเขาเป็นไพ่ Eight of Eight of Pentacles บางคนคุณอาจจะรอเรื่องของการแต่งงานนะคะ เรื่องของการเงินที่คุณทั้งคู่วางแผนร่วมกัน Energy ของคุณตอนนี้เนี่ยเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ มันเหมือนคุณมีภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันมันรู้สึกว่าคุณยังอึดอัดอยู่ บางคนคุณจำเป็นจะต้องรับภาระนะคะ การดูแลคู่ของคุณหรือการดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นคนรอบข้างหรือครอบครัวนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของภาระทางจิตใจนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด เหมือนคุณกำลังรอทางออก เหมือนคุณกำลังรอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่าง คู่ของคุณก็เหมือนกันค่ะ สิ่งที่เขารออาจจะต่างกับคุณ คือสิ่งที่เขารอคือสิ่งที่มันจับต้องได้นะคะ สิ่งที่สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตมั่นคง สิ่งที่สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตไปข้างหน้า บางคนนะคะ คนที่มีคู่แล้วมีโอกาสจะถูกขอแต่งงานได้ในเดือนนี้นะคะ เพราะเป็นไพ่อ่า Eight of Pentacles มันหมายถึงการแต่งงานได้เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นการแต่งงานที่ อ่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่การแต่งงานธรรมดานะคะ น่าจะเป็นการแต่งงานที่ดูมีสีมีเกียรติพอสมควรนะ อันนี้ก็คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ เพราะเมย์จะบอกว่าเนี่ยต้นคลิปแล้วว่ามันเป็นการการอ่าน energy ภาพรวมเนาะ ไพ่ Nine of Cups กับไพ่ Nine of Swords ขึ้นมานะคะ คุณทั้งคู่ยังหันหน้าเข้าหากัน คุณยังตั้งใจตั้งใจ <laughs> อะไรคือใจ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจนะคะที่จะ คุยกันหันหน้าเข้าหากันนะคะ เดือนนี้ energy ของคุณจะดู soft นะคะ จะดู sweet จะดูโรแมนติก อ่ะ ส่วนของเขาเนี่ยจะดูตรงๆนะคะ ดูแบบบางคนคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนอยู่นะคะ เป็นคนที่ตรงๆ เขาค่อนข้างที่จะมีพลังนะคะ ในการฮึดในการสู้นะคะ ในการในการ ไปหาเป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ บางคนคู่ของคุณก็อาจจะไปโฟกัสที่เรื่องของการเงินอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะคะ ส่วนตัวคุณเองมันรู้สึกว่าคุณก็ยังให้กำลังใจคู่ของคุณได้เป็นอย่างดีเนาะในเดือนนี้ Energy ของคุณเป็นไพ่ King of Wands นะคะ Energy ของเขาเป็นไพ่ The Lover ชาวเม ชาวเมถุนขึ้นมาด้วยนะคะ King of Wands นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เมย์รู้สึกว่าคุณอาจจะได้รับความกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องโตขึ้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ คุณจำเป็นที่จะต้องโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะจำเป็นจะต้องมีการวางแผนในอนาคตที่มั่นคง ส่วนตัวเขาเขาก็ชอบคุณนะคะ เขาก็ยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังมี passion กับคุณอยู่เหมือนเดิม บางคนเนี่ยคู่ของคุณ โอเคมาต่อค่ะ เมื่อกี้มีคนมาเนาะ มันเสียงรบกวน คู่ของคุณอาจจะรู้สึกว่านะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต่างกับเขานะคะ ความคิดต่างกัน การใช้ชีวิตต่างกัน แต่เขารู้สึกว่าเขาเข้ากับคุณได้อย่างดีมากเลยนะคะ อ่ะโอเค energy ของคุณค่ะ Nine of Swords ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะคะ energy ของเขาเป็นไพ่ King of Wands เหมือนกันนะคะ คือเหมือนคุณอาจจะกังวลว่า สถานการณ์นี้มันจะไม่ดีขึ้น ไพ่ King of Swords เอ้ย ไพ่ Nine of Swords นะคะ แล้วก็เป็นขยายไพ่ Ten of Wands จะไม่รู้สึกว่า สิ่งที่มันหนักใจกับคุณตอนนี้ก็คือความคิดนะคะ เหมือนคุณมีภาระอะไรในใจบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดเยอะคิดมาก มันเลยทำให้คุณอึดอัดนะคะ มันเหมือนเป็นความกังวลมากกว่าของคุณเองนะคะ ไม่รู้ว่าคุณกังวลเรื่องอะไร บางคนอาจจะกังวลในเรื่องของการเงิน กังวลว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปไม่ได้นะคะ กลัวว่าสิ่งที่เราคาดหวังมันจะไม่ได้ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ จะไม่เป็นอย่างหวังนั่นแหละนะ ส่วน energy ของเขานะคะ ไม่รู้สึกว่าไม่มี energy ของความกังวล ไม่มีพลังงานในเรื่องของความกลัว เขาพร้อมที่จะสู้นะคะ พร้อมที่จะ บุกบ่าฝ่าฟันไปถึงจุดหมายที่เขาต้องการ ซึ่งคนคนนี้นะคะ คู่ของคุณมันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการในความสัมพันธ์ก็คือความมั่นคงนะคะ เขาอยากจะให้คุณกับเขามีความสุข ไม่ใช่มีความสุขแบบกัดก้อนเกลือกินนะ ถ้าไปดูจากไพ่คือมีความสุข จะต้องมีความสุขทั้งทางกายแล้วก็ทางใจพร้อมกันไปด้วยนะคะ อ่ะโอเค ต่อไป energy ของคุณค่ะ King of Cups Energy ของเขา Queen of Cups ในท้ายที่สุดนะคะ ในสุดท้ายไม่ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่พอแล้วให้กำลังใจกันและกันได้ ไม่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอปัญหาอะไร มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเป็นคู่ของกันคู่ของกันและกันสูงนะคะ King of Cups กับ Queen of Cups เป็นคนที่โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ต่อให้กังวลแค่ไหน ต่อให้มีความหวั่นไหวแค่ไหนในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่รู้สึกว่าคุณทั้งคู่ ก็สามารถที่จะจัดการกับทางอารมณ์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ได้บางคนนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเจออย่างที่สถานการณ์ตอนนี้ก็คือสภาวะโควิดเนาะ สถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ จะทำให้คุณเครียด แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ ดวงคู่ของคุณดี รู้สึกว่าเขาจะมา support คุณในหลายๆเรื่องนะคะ จะทำให้คุณสบายใจขึ้นนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ เอาเป็นว่าทำใจให้สบายๆนะคะ อย่าไปกดดันตัวเอง อย่าไปเครียดกับมันมากนะคะ โฟกัสที่พลังงานบวกนะคะ แต่ก็อย่าบวกด้วยการนั่งคิดเฉยๆ แล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ ถ้าเราโฟกัสแต่ที่พลังงานลบเนี่ย ชีวิตเราก็จะลบไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยาก คนเราถ้าอยากมีชีวิตภายนอกดีนะคะ ให้เปลี่ยนที่ชีวิตภายในก็คือความคิดแล้วก็เปลี่ยน mindset ก่อน อันนี้จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันอาจจะยังไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็คุณก็จะเบาใจสบายใจได้มากขึ้นนะคะ แล้วสิ่งอื่นๆ สิ่งต่างๆ มันจะตามมาเองแน่นอนเนาะอ่ะโอเคไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ patience นะคะไพ่บอกให้อดทนนะคะ อดทน แน่นอนไม่ว่าเดือนนี้คุณจะต้องรออะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอน เพราะเป็นไพ่ Three of Wands และขยายเป็นไพ่ King of Wands น่าจะคุณเป็นการที่คุณรออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณวางแผนไว้นานแล้วนะคะ แต่แค่คุณรอโอกาสเฉยๆเนาะไพ่บอก patience if you have tried forever to shift a problem there uh, probably นะคะ something to learn from embrace embracing it. May I let this be for now? Help me relax and trust every need will be met. Often change soon follows นะคะอ่ะโอเคไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นมาอย่างแน่นอน คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการแหละ แต่ไพ่บอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องอดทนกับสถานการณ์นี้ไปก่อน ปล่อยให้มัน unfold ไปก่อนนะคะ เรียนรู้จากมันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมันที่ทำให้คุณเป็นคุณถึงทุกวันนี้ทำให้คุณเป็นคนที่แกร่งขึ้นนะคะทำให้คุณเป็นคนที่กล้าขึ้นก็ได้นะคะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุขขึ้น เรียนรู้ที่จะมีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ให้มองว่าอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรัก เป็นอุปสรรคที่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเองเนาะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะสำหรับความรักของชาวราศีพิจิก ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะ ส่วนคนที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ